วันนี้ก็มีภาพข่าวอีกแล้วกันจอมพลังเจอหน้าพลโทกุ้งแกได้เป็นพลเอกนะวันนี้กันจอมพลังเขาก็ไปเจอกับแม่ทัพกุ้งเห็นไหมยิ้มแย้มแจ่มใสบอกท่านครับท่านครับอย่าลืมนะ เราก็อยู่พรรคเดียวกันเขาจะทำพรรคการเมืองผมรู้ชื่อพรรคที่เขาจะไปเอามาแล้ว พรรคนี้นะครับมีนโยบายเน้นตามล่าตามจิกไอตัวคนร้ายแล้วสร้างกำแพงรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สร้างกำแพง เรียบร้อยครับกูบอกให้เลยความฝันที่จะเป็นจริงของคนไทยไม่ยากไม่เกินเอื้อมรอให้ตั้งพรรคขึ้นมาก่อนรอให้มีการเลือกตั้งก่อนว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยผมถามว่าคนไทยได้ประโยชน์ไหมแล้วสิ่งที่คุณกันจอมพลังทำแล้วไม่ผิดกฎหมายสนับสนุนนะ คนที่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐกลั่นแกล้งคนที่ถูกคนอื่นรังแก คนที่ไม่มีโอกาสทางสังคมเขาเข้าไปช่วยเพราะมันไม่มีใครทำแบบนี้ แต่พอคุณกันจอมพลังทำก็กลายเป็นว่าไอ้คนที่เสียประโยชน์ก็ไปด่าเขาไปว่าเขา รับรองเลยสนุกเลยแล้วถ้าเกิดรัฐมนตรีเป็นพลเอกรังสีนะเย็ดเป็ดกูว่ายิงกันทั้งวันเลย <laughs> กูกลัวอย่างเดียวพอแม่ทัพกุ้งแกนั่งดูแลความมั่นคงแล้วพลเอกรังสีเป็นว่าการ เรื่องนี้เราต้องใจเย็นๆนะพวกเราเดี๋ยวเราคุยกันก่อนที่จะยิงเรายิงแน่เรายิงแน่ไม่ต้องห่วงหรอกแต่ผมมีความตั้งใจจะมายิงมันอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เราต้องคุยก่อน กลัวอย่างนี้เนี่ยกลัวกระสุนไม่พอมากกว่าป๋าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบริจาคกันได้คนไทยรวยอยู่แล้ว รวยน้ำใจ70 50 ล้านคนบริจาคคนละ100โอ้โหเหลือเฟือทีนี้ประเด็นคือจะไปซื้อที่ไหนอะ คุณกันจอมพลังไม่ต้องเป็นนายกหรอกคุณกันจอมพลังมาเป็นอะไรฮะเลขานุการว่าการกลาโหมแค่นี้ก็ว่าฮุนเซนก็แม่งไง หนาวหนาวร้อนๆแล้วแดกกาแฟไม่ลงแล้วเพราะอะไรเพราะคุณกันจอมพลังบอกไปยิงแม่งเลย <laughs> สั่งซื้อจีนไงป๋า ไอเฮียจีนไม่ธรรมดานะ จีนแม่งมาฝึกซ้อมรบไงคุณดูเดี๋ยวเอาเครื่องบินมาตั้งหลายรุ่น พี่น้องคิดเหมือนผมป่ะ จีนเอาเครื่องบินมาตั้งหลายรุ่น คนไทยชอบแบบไหนชอบรุ่นไหนต่อรองกันได้นะเราพร้อมขาย พี่น้องว่าจริงก็ป่ะ จริงป่ะ ไอโครงการฝึกร่วมเนี่ย นอกจากจะฝึกร่วมกันกระชับความสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยยังขายของได้ด้วยจริงไม่จริง ถ้าจริงกดหนึ่ง แต่ถามว่าดีไหมดีไม่ดีไม่รู้นะ F16 ของอะไรฮะอินเดียแม่งหา J14 ไม่เจอสัตว์ <laughs> มาเจออีกทีจรวดแม่งมาข้างหน้าแล้วเฮียหลบไม่ทันร่วงเลย เพราะเครื่องบินรบจีนยุคปัจจุบันนี้เขาไม่ใช้ GPS เขาไม่ใช้ GPS เขาไม่ใช้ดาวเทียม เขาใช้แร่เอิร์ธอะไปทำเป็นอะไรมาสักอย่างหนึ่งติดอยู่ที่เครื่องบินน่ะแล้วมันคุยกันรู้เรื่องหมดแล้วมันไปถูกกันหมดเลย อเมริกาแม่งคุยชิบหายเลยบอกโอ้เหี้ย B2 กับ B52 กูเนี่ยบรรทุกระเบิดได้2,000 ตัน แล้วแม่งเรดาร์จับไม่ได้ บินสูงระดับ 60,000 ฟุต บินไป 1,000 กิโลบินกลับ 1,000 กิโลบินไปกลับได้ 2,000 กิโลผลงานเขามีอยู่นะ B2 เขาเนี่ยทิ้งระเบิดกันเป็นว่าเล่นเลยอะ แต่พอคุณรู้ไหมครับว่าปีนี้จีนแม่งลากอะไรออกมา จีนไม่รู้แม่งลากเครื่องบินอะไรออกมาไม่รู้แต่แม่งลำกระทัดรัดกว่าแล้วแม่งบรรทุกระเบิดมากกว่า 2,000 กิโลบินไปก็ 2,000 บินกลับก็ 2,000 สิริแล้วรวมบินไปกลับ 4,000 กิโลและเครื่องบินของจีนกับรัสเซียเนี่ยมาเหมือนกันเลยรุ่นนี้ บินเหนือชั้นบรรยากาศโอ้โหเฮียจบแล้ว ไอ้ทำบอกเย็ดเป็ดเฮ้ยมันไปถึงขนาดนี้แล้วเหรอ นี่มันมากันขนาดนี้แล้วจีนกับรัสเซียเนี่ยมีแต่เกาหลีเหนือนะเกาหลีเหนือไอ้กิมยองอึนเป็นไง หัน ขีปนาวุธพิสัยไกลระดับ1,000 กว่ากิโล หันไปทางสหรัฐอเมริกา คุณคิดดูเนี่ยอเมริกายังไม่โต้ตอบเลย ไม่ใช่อเมริกากลัวนะ อเมริกาไม่เชื่อว่าแม่งจะยิงมาจริงและอีกอย่างหนึ่งนะไอ้ข้างในจรวดตัวถังเปล่าๆหรือเปล่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าเกาหลีเหนือไม่เคยรบกับใคร มันรบอยู่กับเกาหลีใต้ จีนมาซ้อมรบกับเราก็แอบอาวุธมาให้เราบ้าง มันก็มีโอกาส มันไม่มีใครรู้ว่าที่มาฝึกซ้อมกันเนี่ยเคยแล้วมาฝึกซ้อมกันก็ฝึกซ้อมกันก็ว่ากันไปแต่ในขณะเดียวกันเครื่องบินรบที่มาด้วยก็มีเมนูมาให้เราเลือกไงจะรับประทานอะไรดี เขมรมันถึงดิ้นวันนี้ไง ไอ้ฮุนเซนอยู่ไม่ติดไงต้องบินไปบรูไนอ่ะ จริงปะล่ะ แล้ววันนี้กลุ่มกองกำลังบาร์บีคิวก็ถูกปลูกฝังความรักชาติ ถูกปลูกฝังด้วยชาตินิยม จากในอดีตเนี่ยแต่สมัยเขมรดงเขมรแดงเนี่ยไล่กันมาเนี่ยคุณไปดูเนี่ยสมัยเขมรแดงเนี่ยก็ถูกปลูกเรื่องพวกนี้ให้พวกเขมรด้วยกันจงเชื่อฟังนายพลพจน์เชื่อผู้นำชาติจะพ้นภัย 800,000 กว่าคน กึ่งคนกึ่งผีเดินหนีเขมรแดงเข้ามาอยู่ในบ้านเมืองเราเดินหนี เวียดนามที่ไล่ฆ่าไล่ยิงคนเขมรด้วยกันมาอยู่บ้านเราเนี่ย ผมไปดูคลิปวิดีโอมาหลายคลิปนะครับใน YouTube เนี่ยผมพยายามดูจนผมไปเอ๊ะอยู่เรื่องหนึ่ง ผมไปเอ๊ะอยู่เรื่องหนึ่งว่าเฮ้ยไอ้พวกอพยพนี่มันแปลกนะ พี่น้องฟังผมดีๆนะจริงไม่จริงผมไม่รู้นะแต่พวกผู้อพยพตามคลิปบน YouTube เนี่ย ไอ้ผู้อพยพเนี่ย แต่งชุดเหมือนกันเลยสีดำมีผ้าพันคอ กูก็งงว่าตกลงประเทศเขมรในยุคก่อนนี่มันไม่คิดจะใส่เสื้อผ้าหลากสีไงวะ นั่งดูไปดูมานั่งคิดอ๋อ แม่งกูร้องอ๋อเลยมันโดนพวกเขมรแดงบังคับให้ถือจอบถือเสียม แต่งตัวเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันเหนื่อยต้องเหนื่อยเหมือนกันทำงานต้องทำงานเหมือนกันอ๋อแม่งยุคเขมรแดง ถูกจับแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีดำทั้งหมด ก็เหมือนกับฮุนเซนนะ วันนี้เอาเปรียบประชาชนหมดเลย เก็บภาษีรีดภาษีได้งบประมาณมาจากภาษีก็ไม่เอาไปบำรุงท้องที่ กลับไปประกาศบอกจะไม่มีงบให้ต่างคนต่างไปหากันเอาเอง คือพูดง่ายๆว่าวันนี้เขมรเนี่ยในผู้ว่าราชการจังหวัดของเขมรต่างๆเนี่ยทุกวันนี้เขาเก็บภาษีเลี้ยงดูตัวเองนะครับ แล้วส่วนหนึ่งก็ส่งรัฐอีกส่วนหนึ่งก็เจ้าหน้าที่ดูแลตัวเอง เขาไม่มีงบประมาณให้ และเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าผมพูดเองนะฮุนมาเน็ตเป็นคนประกาศเองเลย เป็นคนประกาศว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ย รัฐบาลอาจจะไม่สามารถส่งงบประมาณจ่ายลงไปส่วนกลางได้เนื่องจากว่าจัดเก็บภาษีไม่ตรงเป้าและไม่มีภาษีเข้าตามที่รัฐบาลกำหนดไว้เขมรในยุคของนายฮุนเซนมันเลยไม่เจริญมีหลายคนไปบอกว่าฮุนเซนเป็นคนที่พาให้เขมรเป็นนิกมาก่อน ซึ่งจริงๆไม่ใช่นิกเนี่ยมันอยู่ในนิกเนี่ยมันมาก่อนฮุนเซน นิกคือฝรั่งเศสที่มาทำในเขมร แล้วผลของการที่ฝรั่งเศสมาปรับมาพัฒนาเขมรมันก็ตกอยู่ในมือของสีหนุ แต่ก่อนเนี่ยนะครับไม่ใช่แต่ก่อนทุกวันนี้ คนเขมรเนี่ยที่ยังเทิดทูนบูชานโรดมกันอยู่เนี่ย ก็เพราะว่ามันถูกปลูกฝังว่านโรดมเป็นคนเรียกร้องเอกราชจนได้คืนมาจากฝรั่งเศสซึ่งความจริงไม่ใช่ นะครับมันถูกปลูกฝังมาด้วยวิธีการแบบนี้ฉะนั้นไอ้บาร์บีคิววันนี้เริ่มที่จะปั่นป่วน เริ่มที่จะลังเลและเอาละเยี่ยตกลงนี่เราจะทำงานเราเสี่ยงตายเขาใช้คำว่าเสี่ยงตายในกลุ่มบาร์บีคิวเนี่ยมันใช้ไม่ได้เพราะคนที่เสี่ยงตายไม่ใช่บาร์บีคิว คนที่เสี่ยงตายเนี่ย มันคือทหารบ้านทหารที่อยู่หน้าแนว ไอ้พวกเนี่ยรบเก่ง ไอ้พวกเนี่ยไวอย่างกับประหลอดเลย แต่บาร์บีคิวถูกสร้างภาพขึ้นมาว่าให้เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ผ่านหลักสูตร อบรมรบพิเศษมาจากไทย เลยกลายเป็นนายทหารชั้นพิเศษ จึงต้องมีอาวุธมีอะไรต่างๆที่ดูรู้สึกว่าเป็นดูแล้วมันน่าเกรงขามแต่จริงๆพวกนี้รบไม่เป็น บาร์บีคิวไปตายอยู่ตรงปราสาทตาควายเกือบ 2,000 คน ตายเพราะรบไม่เป็น ตายเพราะหนีไม่เป็น แต่ไอ้พวกหนีเป็นในตอนนี้ยังนั่งนวดกระเจียวอยู่ในปราสาทตาควายอยู่เลย บาร์บีคิวเนี่ยที่มันดูดีมีราคาขึ้นมาเนี่ยเพราะมันใช้เทคโนโลยีใช้อาวุธดีๆมันก็เลยดูหล่อไปเลยไงมีหมวกนะครับมีกล้องส่องกลางคืนมีปืน บราโวก็คิดว่าเท่ไงคิดว่าจะเหมือนกับทหารพรานบ้านเราแต่มันไม่รู้หรอกความหมายของสีว่าทำไมต้องใส่สีดำเนี่ยมันไม่รู้เพราะอะไรไงแต่มันดูว่าเอาเท่ไว้ก่อน แล้วเวลาไปรบหน้าแนวเนี่ยไปตายหากันเกลี้ยงเลยเนี่ยคุณดูที่ผ่านมาเนี่ย ที่ปราสาทตาควายที่เดียวเนี่ย ร่วม 2,000 ศพ โดนไป 1,000 ปอนด์2 ลูกอ่ะ 1,000 ปอนด์ตายเกลี้ยงเลย แต่ไอทหารหน้าแนวเสือกรอดชีวิต <laughs> ฉะนั้นไอ้พวกบาร์บีคิวคุณอย่าไปตกโอ้โหส่งบาร์บีคิวมาร่วม 10,000 นายประจำตามหน้าแนวต่างๆปราสาทตาเมืองชมปราสาทตาควายช่องบกตอนนี้ก็ส่งบาร์บีคิวไปแล้วพวกรบพิเศษ ไปตายอย่างเดียวไม่ได้ไปรบกับเขาจริงๆแล้วทั้งโลกเนี่ยเขาจับตาดูเขมรก็ไม่ได้ดูเราหรอกก็ดูเขมร แล้วก็ถ้าบอกว่าสายตาชาวโลกเขาจับจ้องดูเขมรเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเพราะเราทำงานเก่งนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่เพราะว่าเรา มีความสามารถพิเศษทางการทูต ทูตเราเก่งเลยไม่ใช่นะ จะเรียกว่าไม่เก่งก็ได้หรือจะเรียกว่าขี้เกียจก็ไม่เชิง เพราะถ้าขยันทำงานป่านนี้เราไม่มาตกอยู่อย่างนี้หรอกการทูตเราต้องเดินนะครับ วันนี้การทูตต้องรอคำสั่งการเมือง ถ้าคุณไปทำอะไรออกนอกหน้านอกตาหรือคุณออฟไซด์ไปเนี่ย ก็ถูกเรียกตัวกลับประจำกระทรวง วันนี้ถ้าเรามีการทูตดีๆการทูตเก่งๆคนที่ขยันงานไม่ขี้เกียจ ประเทศไทยเราสบายวันนี้ที่เราอยู่ได้กันมาเนี่ย หนึ่งเลยเนี่ยกองทัพชัดเจนนะ กองทัพเนี่ยชัดเจนมาก โดยเฉพาะแม่ทัพกุ้งเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผงชูรสหรือเป็นรสดีสำหรับกองทัพเลยเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนเลย ทิ้งผลประโยชน์ส่วนตัวเอาผลประโยชน์ส่วนรวม สละเวลาตัวเองอย่างคุณกันจอมพลังอย่างเงี้ย <coughs> ลูกเมียจะจำหน้าผัวจำหน้าพ่อไม่ได้แล้ววันๆก็ขลุกอยู่แต่ชายแดน ก็มาทำงานให้กับบ้านให้กับเมืองเนี่ย ทหารนะเขารู้ว่ามันจะเอาเด็กมาเป็นโล่กำบัง แล้วผมก็บอกเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมทราบจากทหารมาเนี่ยถ้าเมื่อไหร่นะครับมันพาเฉพาะเด็กเลยนะ เด็กแล้วเยาวชนมันอายุไม่เกิน18หรือ14เนี่ยแหละ ถ้ามันพาไปผสมกันเมื่อไหร่นะแล้วมันพาไปตามหน้าแนวนะพวกตามยิงพวกภูมะเขือพวกตามเมืองทม ถ้ามันพาไปตรงนั้นนะคุณนับถอยหลังได้เลยไม่เกิน24ชั่วโมงแม่งยิงแน่ มันยิงแน่แล้วมันยิงในขณะเด็กๆอยู่ตรงนั้นด้วย มันยิงจริงๆแล้วคุณคิดดูดิ มันยิงอยู่แล้วมันหนีอ่ะแล้วเด็ก มันอยู่ตรงนั้นนะมันจะหนีไปไหนอ่ะ แล้วภาพที่มันสร้างขึ้นวันนี้เนี่ย ที่มันกำลังจะสร้างขึ้นเนี่ยนี่ผมบอกแผนการมันเลยนะ ภาพที่มันจะสร้างขึ้นวันนี้จะชัดเจนมากขึ้นมันจะเอาเครื่องยิงจรวดเท่าที่มันมีเหลืออยู่ ไปอยู่ในชุมชนไม่ใช่อยู่ในหมู่บ้านคนแล้วนะ แต่ก่อนหลายเครื่องยิงจรวดรถBM21มันไปจอดอยู่ตามข้างใกล้ๆบ้านคนที่มันอยู่ห่างจากชุมชน วันนี้เครื่องยิงจรวดของมัน จะเอาไปจอดพักตามแหล่งชุมชนที่มีคนแออัด ตลาดสดอะไรพวกนี้แล้วมันก็ไปบอกว่ามาจอดเฉยๆ เตรียมที่จะเคลื่อนย้ายไปที่อื่น คนมันจะได้ไม่ตกใจคนจะได้อยู่ตรงนั้น ไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันเป็นฆาตกร นอกจากมันจะฆ่าคนไทยแล้วเนี่ยมันยังฆ่าพวกเดียวกันเองอีก แล้วคุณไปดูได้เลยถ้าคุณเห็นรถมันจอดตามตลาดสดตามหมู่บ้านนะถ้าคุณเห็นรถจอดตรงนั้นเมื่อไหร่นะ คุณจำไว้เลย มันเตรียมแล้วคุณนับถอยหลังได้ไม่เกิน24ชั่วโมงจรวดพุ่งมาเหมือนเดิมเลย แล้วทีนี้เครื่องบินรบเราก็เป็นไงทำการบินขึ้นมาหย่อนไข่ทิ้งระเบิด ทีนี้แหละเด็กๆของมันพลเรือนของมันตายเกลื่อนเลยทีเนี้ย แล้วมันก็จะเอาเรื่องเนี้ยไปที่ UNSC เพื่อที่จะขอให้ UNSC บังคับเราไปศาลโลกมันคิดแบบนี้จริงๆแล้วมันจะไปล่อเกาะกูดเรา มันจะพูดถึง MOU 43 วันนี้เนี่ยสิ่ง ที่เป็นประโยชน์กับมันที่สุดคือ MOU 43 แล้วไปต่อเนื่องเอา MOU 44 ถามว่าทำไมมันต้องเอา2ตัวนี้ เพราะ MOU ทุก MOU นะครับจุดเริ่มต้นคือ 43 มีการรับรองในแผนที่1:200,000 เอาไว้นั่นคือฉบับแรก ที่นายอภิสิทธิ์ตามข่าวเขาบอกว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แอบลักหลับประเทศไทยนะครับไปยื่นกับอะไรครับเลขาธิการสหประชาชาติแอบลักหลับคนไทยไปยื่นเป็นสนธิสัญญาที่นู่น วันนี้นายมาร์คนายรูปหล่อที่โดนปาขี้ปาไข่วันนี้นายต้องออกมานะ นายต้องออกมาพูดมายืนยันว่านายไม่เกี่ยวข้องนายไม่รู้เรื่องมันเป็นมติครม.หรือมันเป็นอะไรหรือมีคนใส่ร้าย อะไรก็ออกมาชี้ให้ประชาชนเขาเห็นหน่อย จริงไหมครับอย่าปล่อยให้ประชาชนเขาคิดไปเองว่า นายมาร์คเป็นคนขายชาติ ซึ่งอาจจะไม่ใช่นายมาร์คทำก็ได้อาจจะมีเหตุปัจจัยอื่นที่ มีบุคคลอื่นร่วมกระทำไปด้วยซึ่งอาจไม่ได้เป็นฝีมือของนายมาร์คเพราะตอนนั้นไม่รู้ว่าใครแม่งเป็นนายกแต่ที่แน่ๆในสมัยชวนหลีกภัย นะครับเป็นนายกก็มีอะไรครับ หม่อมสุขุมพันธ์ก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศข่าวที่เขาปูดออกมามันมีชื่อนายอภิสิทธิ์ร่วมอยู่ด้วย และเขายังยืนยันนะตามข่าวว่านายอภิสิทธิ์เป็นคนไปยื่นนะครับลักหลับพวกเราและไปยื่นเอาไว้กับทางเลขาธิการสหประชาชาติ